นะมีแต e <ab> ่เอาเสียมง่ายเด้นเลยจะไปดึงมื้นั่นพอดีเกาะมือมันเป็นเครือให้บักเฮาใหญ่ฮะแท้ๆใหญ่ไปนะจับจับยางได้เนาะคอยใหายาง า่เือนอเอนจนา้านออืย่ามันโโดดนะปอยมัน,ดดนขึ้นืนเพืเดียวอือเอย่ามันโชโอ้เน่น,นอนเดะขึ้นทั้งือนผูอเอกว่าเพื่อบตอกมาคอยบอกแล้วแหละสโมโนะห้แต่คมันตก,กันบาดเดียวลูกอยูตารางพาแต่ลูกขึ้นทั้งหือนใช่ไหมมันมันแปลว่าอะไรอามันเ็นมาฮะ ພ e, ໍ່ນາແມ່ນເດເປັນມາລະຍະบ่ເປັນຫຍັງມັນເປັນມາຜູ້ມັນເຈົ້າໃຫ້ຢາກຄືນກໍบ่ຄືນເອີກາພັກຄາສະບາຍດີພໍ່ເພພີ່ນ້ FC ເບີສຸກຸສຸກຄົນເດເພພີ່ນ້ອງເອີໄກຍີຕ້ຮບເາສສນກົຄືດີ່ນ້ອງ เติมเติมก็มาหาทางนองมนคือเกาเนาะโดยอาไป่ิ้องเองทางไ,ไหนเขาก็เลยบนเมียนมาแถวนี้ละอ่าก็ยังแบบท้าพระลักพระยายก็ยังเ,เป็นห่วงเป็นใยแต่ก็คือทางนองมนคือเสานนวานแหละเนาะ อยาลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพ่อพี่น้องเอ๊ยถ้าผู้ใดกดไลด์กดแชร์ให้ท้าสนับสนุนก็ขอให้ครอบครัวของท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจธุรกิจการงานยังก็ขอให้เจริญเจริญลาบเลื่อนดวงเรืองขอให้รลำขอให้ด้วยน้องพี่น้องเอ๊ยโดยอาสาทเด้อเนาะอาจังย์ใดก็พูละแต่ฮะไปชมน้ำกัะเอ้องหัวหนองเตี้ย เดี้ยวเรียบพี่น้องเอ้ยตกทาสามพี่พีกบําบุงบ้มใส่เพดใส่ผาเลี้วเรียบร้อยพี่น้องก็ขึ้นมาได้เนาะสูงเฮ้าพี่น้องเอ้ยอ้สีเพิ่งก็ว่าโอ้ยบ่าเนาะไปบ้านน้องเตียดีวิวบ้านให้บึงเนี่ยเด้อว่าฉันทางสนองกับบริสุทธิ์ดีวิวพี่น้องเอ้ยเนี่ยขึนเดีวเด้อเนาะขึ้นทางเทิงมาได้ ก็ไปหาซามันก็ขึ้นมาได้เพี่น้องต่อสูงพอสมควรเดี๋ยวแลี้ยวหัวนเพึนเนาะมาแต่ใส่ไงนี้อิู่มาบ่โดูด e ูนี่เลยเออตู้เก e ็บเก็บเก็บเก็บจะเก็บให้มันสะอาดนี่ จะเห็ดยังอยู่ฮะลกหญ้าลกหญ้าถอนหญ้าอ่าเจ้าคือลกเสียมก็มีอยู่คือบ่ถอนอ่เอีบ่ถอนหญ้าถอนหญ้ากองไว้บนเก่า ยิมากลกเพื่อนร้ายผูกจะกวดไปพูนพูถิถ่มทางไหริบเาทัวมากินวาซับางทัวก็เป็นแม่อยู่ ถั่วเป็นเมฆก็ยังกินแบบลืมสบายดีซีซัพใช้อัญญานทิรกคบขวดทอนให้มันเบิดเวลาบ้างผันทอนเนี่ยคุณพี่น้อยใหอยู่กองเป็นจุเป็นบอลจะได้มากองไว้บอลเดียวเสียบอลเหงาอันต้นกล้วยต้นยางเจ้าตรงนี้มันชีหุ่มห่อป่ะเลย เออตุ ora, ๊หกแห้งอะดิสมองถ้ามีจะอยู่ายคือบ่จัดการผ่านยาวเอาอึล่ะไปแล้วก็เสียมไปๆไปซับหญ้าซับตอมพู่นบัดนี้สิมาบอกให้เจ้าอันน่ะบุรวัตเฮือนเจ้าก่อนสะอาดไผก็สะอาดเฮือนเจ้าแหละมอย ก็เลยจะแนะนำมันคือเอามือบอเสียมเสียมบาเข่าวะชับจุบชับจุบง่าทสิืสมใครมาหาพวกใครมาหานะ <c oughs> เอาสบายดีด้วย <c oughs> ยายมาจะใช่น่ะ อ้าวมาอยู่ลหลานี้เลยอ้าวคือไปไปมามาบาทเนี่ยเ <Hey. S 3> ด้งง่ายเนาะไปพุ่นกระแรงง่ายมาพี่กระลานอุ้ยอุ้ยตู้มาหาเลยอุ้ยตักได้ฮบางแน่นี่หยาหุ่มอมะไรบอกให้เพื่อนนั่น พูดเทียเนี่ว่าบางว่างเลรลูกเวลาลูกนอนว่าสะอาดสะอ้างเพื่อนเจ้าของเาแหละแม่มาเด้แมื่วานนี้แม่ว่าให้ลูกงาอืมทำแป้งเคยปลูกขึ้นอืมตึ้งไทยเคยสิงโตเอ้ยปลุกงาเพื่อน,นี่ไงงาหยุดงางเจียมคับคับลึกออกหักมันงเมนมันแป้งมันเพื่อนมันงบอกเป็นไรไงโอ้โหไว้บุญคืนจะเบิ่งชาวบ้าน,น,าาน,านพักขุ่มห่อบ่ได้ อันนี้ก็ยังต้นนั่นต้นงากระจาานะกระดอกโด่พไดอันนะเนะาะขาดมาแล้วออืมบกเก็บเขา้าอันโฮมเนตัะพลก็คือว่านะบุกเก็บไรก็มีประโยชน์อยู่ได้ปุกขาวมมีไปขังในขังหันดอกกเพิ่มชั้นนี้และเพี่อหาคอยอืมอันใหญ่ยังไม่ได้มาหักเลยอันนี้มันเป็นหญ่าอ,อันนั้น,นอนัน ลกสมัยย่าอันเพิ่สมอเเฮ็ดยากลูกยากนะเบิ่งนั่งเท่ด๋มาเหงอ้วนขึ้นแม่ว่ามือเช้าได้ลกหญ้ข้างมเาก็ลกแม่นมื้อแรงมาก็แดดอ่อนก็ลกหมือเสียไปเนาะเสียไปมื้อนี้มื้อน้อยก็เป็น้นี่ปลูกมันขึ้นเลยเออไปกินย้อนได้ต้นกล้วยตัวน้อย ูพยายามเพื่นเอาปแลวจะมหายป่วยให้งัวเข้ามาอีกที่ข้านก็อุ้งเ้เาขกินเาแอร์ใช้กินหักมักมันมนได้แท้ต้องรู้เอา้แพงระเทยต้นต้นงัวเจ็บแปดต้นละแสนลายโอ้ต้นละแสนผมได้ฮะเสนปลายผมได้เมื่อจะมัเสบแสบนะมึคะอืมจะหมักเส็บแสบเม่ะ ยังไม่ได้เกิดมากมันจะมากเจ็บแสบจะใช่เลยกินมากหรือวะโลกเป็นหมากแต่มาเขากินนี่แ <laughs> <laughs> หละโบราณไอขึ้อนอยู่บ่เดี๋ยวให้แม่นอยู่บ่ให้กินนี่แหละให้กินบ่แม่ให้กินอยู่ดอกเนาะสามอง <laughs> อา้าวือวสัตว์แบบอะไรเป็นมากกี่ทีเนี่ย <laughs> แฟดีลเสียมใส่เสียมใหญ่ๆเพิ่นนี่คือบ่เห็นบ่เสียมหมกใหญ่ๆบ่บ่ีนะแม่ลกอดักองมันหกมันบ่ปงตัวนั้นน่ะลกไร่อยู่แต่ตัวนี้มันสิลกบ่ได้แล้วมันเป็นน้ําบาดนี้อยู่ละยายุบจังเฮาจังเฮาลกเอายายุบตัวนี้มีแต่เงาบ่ล่ะยายุบบ่ทิบาดน้อมเจ้าเอาทิ้บ่ฮะน้ําหอมเฮานะนะพอเบาจักน้ําหอมน้ําแหมได้อือสิทําคองชังคองสิไปซ้อสิเจ้าน้ําหอมยังอีบาดเพิมามื้อเช้าเขาก เจ้าไปพุ kind of you, so it, ่มข่ากับมือมาก็บอกมาให้เจ no ้าอันรกหนาเจ้าออกกับพุ่ม <websites> ข uh. ่ากับมืองายแหละก็ไปจีดจ่อหนมไปจักน๊งหอมน้ำแฮมสีน้ำหอมบ่น้ำหอมง่ายสุดน้ต่แรกก็ไ่ดูได้ไอ้เอน้ำหอมเสร็จก็ได้เจ้าน่เอ๋อไอ้มื่อก๊พุ่งได้ไปเอากูดีดูใช้บุ๋มแม่ย้อมแม่ก็ไปดูหน่อยไดไปให้เล่นนะ ตัวเล็กอะนะมดเลยไปทางไหนเลยนี่นี่เนาะนี่คนยาคิวเนาะกัญญาเป็นกอจะลกออกลกเดเคื่องมาแดงก็ลกทิมมันลกทิมเนาะมันตายมันหยุกเลยมันชีลกทิมเลยนะเออลกโรดให้มันแฝดนะจ้เจอนดูสะอาดเนาะเช็ดเส้าเชแล้วก็มดเองอืมเมืยก็พักค่อนไปสิบังขับเจ้าต้นต้นยังได้บ้าน ล็กทิ้มล็ต่อไม้ไหนดิต่อไม้ไไมกทิ้ค่ะเพอาะนันเดินป่านนันเดินบ้านมันแป็นนี่ค่อยมีแห้งอือแมนบ้านนี้ง่วงนี่เห็นแล้วมันเคี้ยวแล้วมันจะเข่าโอ้สามบุญพี่ลด้อยังหม่นเหญ้าหว,วานๆทำนี่ฮะลกพันธยามแลออุตราลกเอาหน้าบ้านตัวเองเกี่ยงเกี้ยงตัวเองเบิงหน้าบ้านมูยังเป็นหน้าบ้านตัวหลุมเมร์อะไรมาสอน โมยังน้อยอยู่นี่โมใหญ่นีน่เนาะมณ์สอนโมคือสอนมณ์ป่ะฮะสอนมณ์มยังคองความงไ่อันนี้กว้างดีเออนาะลกได้ยีดอกชมงศ์ก็ค่อยปรินคอยไปมยชมงพัฒ<อ><อ>นา,าไปเรื่อยๆเลยด,ดูอยู่นะอ่ะดูยังชิบดูดูอยู่หรอก

นี่บอนมานานๆนี่เมือยนี่เอาบอนมานานๆอย่ารีบต้นอันนั้นต้นเมืงดินจีเจ้าค่ะแม่เลยนี่เอาทางนี้มันหุ่มต้นดินจีค่ะมัดดอนตัวนี้หัดเก่าแป้นแล้วก็ค่อยไปมาอีกมาแรกอีกเยอดขึ้นเยอเบิดแด้นำบาเป็นมากเด้ละไม่ใช้การขาดก็มีชั้นก็มีโอ้ยครบเลยเนาะโอ้ย

เอาเราก้มบนนั่นะเรานั่งมันนะั้นประนานมามมนมาถอนห้าเมยพี่ไว้ไวปมาถอนห้าเมยเด้อเมีเด้อเมียเด้อาตมันชูโรด่ ว้ายลําไหลํานาเฮายังสู้เนาะโอ้ยลําไห้ํานายังใครแนว่ามันบ่แดดนีุ่แดดดําอนเกี่ยวข้าหั่นแฮงจะแดดบ่ได้เว้าแดดยยอยอืก็นบเฮ็ดเียกชาบ่เฮ็ดแบบบ่ได้กินยังก็ได้นาแล้วยังอ่ะเอากออกบนา่ะบบางเอาําได้ก็ได้ ทำบนานาน่ะสิดแนงดายู่ถึกแมสซะนั่งลกโลดนั่งโยกบ่ได้นั่งโย่ไหันใจยากนะบงประมาณนั่งบ่ได้มอ หนาวอะไก็ขึ้นมาี่ออกอีกหนาวอะไรก็คือ่ออกเยียงสีออกมันสี่ออมันสีออกนึงทองข่าขาออกอีกออกแล้วต้อไปอยู่กัมต้องกินห้อหอนเอียงออกนะหลกเื้มันฉิออกขึ้นลังนี่เลยานเอาทางลังพูดนะง่ายขนาดง่ายอมเงียบฮ่ะ โอ้เจิ่นยายบแยบบานน่ะแม่นโอ้บ่แม่นายบบ่ายบม้อั้องมันยอบอือบแล้วมันเหี่ยวุบเข้ามนแหละยอบเอิ้นน้ายบแนะ้ยนเนาะสบายอยู่ไดอ่า ว่ายเป็นบ pues ้นอันงามอะไเงี้ยระวังได้มือเจ้าะหักยมงัดขึ้นทำออกหักมันจังดึงมันมีผิดได้อันเนี้ยหยบฮะอานนัไปใช้สุกไปใช้สุไปใช้เลยสองคนผมไปใชโอ้เก็บกระบุกเขี้ยก็บบุ๊กจิมาตอกเชี่ยหัวเข่าหนี่งเอ้าเชี่ยหัวเข่าเดือนหน้าอันนี้ได้มวลคาน์ดิมานี้เอาเมนเซบอมิโต้ไว้เพื่อนัทีชิปเพลงอืออือยังหามือหกมือหอมันก็ะแน่นเลยเมิน ไวเนาะทู่แท้เลยนะเฮ้ยเอ้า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 เอานี่ค๊บเลยวันเอ้าเอ้าเอ้าโอ้โหดีนี่มนต์จ้างามมาดีสุดกาไอ้พะได้ครบจ้าสุดงามเพื่อนเด้อสุดงามเปืิอนเด้อเฮ้ย จุดงามเปืือนเด้อึฮึฮึงามแท่เลยผู้โผล่เป็นเครือใหญ่อดลเอาป้าให้มันเป็นหล่อกับคือว่าและอะนานมันแตกเป็นไปทุกที่เนาะ แกยอดทิ้งเขาก็บอะไอือขอพี่แหงลายหินหัววางวางเงินไม่เข่ามา้นานามาทุกคนมมันไม่เท่าไรอันลกคัวอนไรโอ้ัว้เพื้นแน่นอืน้ำนั่นสัมปักมือกับปุ๋ได้ไน้ำเนี่ยอยูหนาเงอย่ะมีแตเอาเสียมง่ายเลยเลยนจะไปดึงไม่นั่นพลิเกาะมือ มันเป็นคือเหรอให้มันเอา nhảy ่ะเท่เพ่เนี่ยเคี่ยวเคี่ยวเชี่ยมาจิ้มเขานะเคฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดยังอีกนะเอป็นหูเป็นนั่นอะไเป็นเนืมึงเมียเป็นเห็ดไะ้หูวะะไย จะมามื่อนี่บ่เราว่ามาแต่วันนี่ไดโอ้มาแต่วันนี่อืช่องคืนชามมื่อนี่อือเฮ้ยเฮ้ยออกมาแล้วเม่เคยนะเอ้าเอ่อมาเมื่อวานนี่นอนเมานช่องคืนชาม,มเมื่อล้งเนี่ยอือส่วนผู้น้องเ่าไปทำงานกับเที่ยวไปเที่ยวมาบ่เพิ่นกันได้พิน่นจะมื่อวานมานอนเอื้อยอืม บรรเงแม่ก็มาทางนี้ก่อนมาแล้วกแล้วก็มือผู้นี้อันกพี่น้องก็นั่งนี้ก็ไปเฮ็ดเวียกอีกนี่ผู้ใดงมนี่โอ้ไปเอาใบนั่นเด้ว่านี่สิไปยืมใบใบยังใบสมัครงานโอ้อไปเฮ็ดเวียกให้งานดีกว่าเอาเฮาอยู่นี่ก็บ่แม่นจักเว้าเนาะฝนตกเฮายังปลูกยังบ่ได้อตกแรงจังปลูกเฮามีเวียกเฮาไปเฮ็ดเวียกก่อน Mm. อืัอนาแมนน้ผ่านพ้นเขาจะมาปลูกพักปลูกยังอะได้กินได้ใช้เขาแล้วเออกินแน่ไข่แน่นาแมนแมนพอได้แก่แมนพอได้แก่กบขั่วห้ามันหลุดมันหลุดโผล่อะไรไม่เอากบมังค <p ưng> <esh trabajando> ุดหาให้หาให้แล้วแม่เบ้ามันก๋นั่นแหละจังหวะวไปหาตรงเบียกก่อนแม่เอ้ยมันอืะ Cái mùi rai mất nấm phôn, đợt điểm tìm chóng, nó có kéo vào cái nằm chạm biệt thằng này Ừ Có thể kín đầy dạng, ăn lâu quá Nên thế lẽ Nên thế lẽ, phục tích của cơ, có thể kín, có thể sư mưu Kín nè, mấy anh bà Có thể kết, có thể hăng bộ hệt của anh khai, phít cái khai, xí xa xịp, có thể chút nấm mắt lộn thẳng Ừ Kín, Cái đĩa kìa, mấy กัะเพริไปน้ำหนอยดิเจ้าเหตุกวดบวดมันหามันยังก็จูดเอาแต่บอลมันหมนี่บาดหมูอื่นไม่กับมันเพิ่มแดดยังมันกินเอาดูเจาเห็นยังนะครับฮิฮ่าฮ่ารลูกอยู่กับเห็ดไปน้ำเมื่อเมื่อหน่อย ยังนะหมดครบแเรจาจนะจับจับยางได้เนาะคอยย้ายมือว่าเจ้าแย้วก็อื่นเจ้าจับป่าอืม โดนะคอยมันขึ้นือนผเดียวคอยยามันตกโอ้เนอนะคอยขึ้นหื่นผู้เขาอากคั่กตออกมาคอยบอกเราเลยสโมนะให้แต่นนมันตกันบาดเดียวลูกอยู่ตารางพาแต่ลูกขึ้นัื่น้นไเป็นมเป็นว่าอยไรามันเป็นมาก่าเยคุคนะเมนเน่เป็นมาแตยเนียเป็นเนี้มันเป็นมาผู้พัน เจ้าให้กับคืนก็บ่คืนอือแม่ไปอ้าเหือนน้องเต๊ะพี่น้องเอ้ยงามแดดิฮะจังได๋จ้าทาง2โมงเพิ่นก็เอาลูกกินนมพี่น้องเอ้นี้ก็มาแนะนําเพิ่นลูกลูกตงเนาะจังได๋คลิปนี้ก็ทสนกสิได้ขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ขอกล่าวาสวัสดี